มาดูไซส์ที่ขายดีที่สุดกันเลยดีกว่าค่ะสำหรับตัวนี้นะโอ้โห best seller เก็บไว้ท้ายเลยนะคะ ตัวนี้เป็นไซส์ที่แบบว่าขายดีมากๆนะคะสำหรับรหัสของเขาคือ Dolphin 300 นะคะ ถ้าใครสนใจรีบกดเข้ามาเลย ตัวนี้บอกเลยมากี่ตัวก็หมดนะคะสำหรับตัวนี้นะคะ เดี๋ยวดูinterior ภายนอกเขาก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยดูภายในนะคะ ตัวนี้สวยงามมากๆ ทั้งในส่วนของด้านมุมตรงหรือว่าด้านข้างนะคะ ตัวนี้แช่ได้ทุกอย่างเหมือนกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นผักผลไม้นะคะ เครื่องดื่มหรือว่าขนมเค้กนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาสามารถอยู่ได้ทุกร้านค้าเลยนะคะ เป็นตู้แช่ที่แบบว่าตระกูล Dolphin นี่เป็นตระกูลที่ตอบโจทย์ทุกพ่อค้าแม่ค้าแน่นอนนะคะ มาดูจุดสำคัญของเขากันก่อนเลยนะคะ จุดแรกจะเป็นในส่วนของที่ล็อกนะคะ และจุดที่ 2 จะเป็นในส่วนของมือจับที่ค่อนข้างรับกับมือมากๆนะคะ เปิดปิดได้แบบโอ้โหอย่างสะดวกสบายมากๆเลยนะคะ แล้วก็ในส่วนยางแน่นอนว่าของ KingCool นะคะทำยางดูดอย่างดีแน่นอนค่ะ มาดูภายในของเขากันบ้างนะคะ ที่สำคัญคือหน้าจอแสดงอุณหภูมิค่ะ ตอนนี้ลูกค้าถามหากันค่อนข้างมากเลยนะคะ แล้วก็จะเป็นในส่วนของหลอดไฟนะคะ เป็นดวงดวงหูส่องมาสว่างสดใสแน่นอนมากๆเลยค่ะ แล้วก็ที่ลูกค้ากังวลกันเป็นในส่วนของตะแกรงนะคะ ว่ารับน้ำหนักได้เยอะไหมถี่ไหมตัวนี้โอ้โหถี่มากๆนะคะ ดูจากในกล้องได้เลยนะคะ แล้วก็แข็งแรงมากๆ ตัวนี้รับประกันคอมเพรสเซอร์นะคะ 10 ปีเต็มนะคะ โอ้โห คุณภาพดีแล้วก็คุ้มขนาดนี้ไม่มีที่ไหนอีกแล้วบอกเลยว่าของ KingCool นะคะ รับประกันเรื่องประหยัดไฟแล้วก็ถึกทนอย่างแน่นอนค่ะ ถ้าใครสนใจรีบติดต่อกันเข้ามาได้เลย รุ่นนี้ best seller ราคาโปรพิเศษอยู่ท้ายคลิปค่ะ ขอบคุณค่ะ